สวัสดีค่ะ พบกับบทเรียนออนไลน์ เกี่ยวกับการตัดเย็บในเรื่องของกระเป๋าซ่อนใต้ขอบเอวนะคะ ค่ะ อาจจะนึกถึงกระเป๋าลับหรือว่ากระเป๋าที่อยู่ใต้ขอบกระโปรงหรือขอบกางเกงด้านหน้าก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไป แล้วก็มีการซ่อนอยู่ ภายใต้ขอบเอวค่ะ เรามีวิธีทำแบบนี้นะคะ ค่ะจาก ตัวกระโปรงแผ่นหน้าหรือกางเกงแผ่นหน้านะคะ ก็ให้กำหนดขนาดที่เราจะทำการเจาะกระเป๋านะคะ ก็คือความกว้าง น่าจะประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ กระเป๋าแบบนี้ก็คือจะไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็นำ ถุงกระเป๋านะคะ ถุงกระเป๋าก็ขนาดประมาณ สิบห้า คูณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะคะ มาวางที่ด้านนอก ทางด้านกระโปรงนะคะ แล้วก็ให้เหลือผ้าขอบทั้งสองด้านนะคะ ก็คือเลยออกมาจากเส้นที่เรา กำหนดนะคะ กำหนดแนวที่จะเย็บเจาะนะคะ ออกมา ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือให้เหลือผ้ากึ่งกลาง ทั้งสองด้านก็จะต้องมีผ้าเหลือทั้งสองริมนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการ เย็บ ปากกระเป๋านะคะ ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เดินจากด้านบนสุดลงมาก่อน แล้วก็มาหยุดที่มุมนะคะ แล้วก็เย็บเลี้ยว ออกมาถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องรีด เกล็ด ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการเย็บ ค่ะ เมื่อถึงมุมอีกด้านหนึ่งก็ ทำการย้ำนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อมาเราก็จะตัดบากเป็นรูปสามเหลี่ยมเข้ามุมนะคะ เฉียงเข้ามุมแบบนี้ ก็คือเวลาเข้ามุมนี่เกือบขาดแต่ไม่ขาด เกือบถึงเส้นแต่ไม่ถึงเส้นเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ ตัดบาก แบบนี้เป็น บากเข้ามุมทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็พลิกถุงกระเป๋ากลับด้านใน พลิกถุงกระเป๋ากลับด้านในก็จะทำการ จับถุงกระเป๋าให้พอดีกับขอบที่เราเย็บนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับถุงกระเป๋าเข้าไปด้านใน นะคะ ถ้า ไม่แน่ใจยังไงนะคะ เวลากลับถุงกระเป๋า มือใหม่เราก็สามารถ เนาตะเข็บให้มันชิดริมที่สุดนะคะ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยเราอาจจะรีดแล้ว เหลื่อมกันแล้วก็ไม่เรียบนะคะ ก็แนะนำให้เนาตะเข็บบริเวณที่เราเย็บกลับนะคะ ให้พอดีกับขอบ ค่ะ เวลา เรา เย็บตัวจริงนะคะ ก็ให้ใช้ถุงกระเป๋า โดยใช้ถุงกระเป๋า ที่เราจะล้วง เราจะใช้สีของถุงกระเป๋าเช่นเดียวกันกับสีผ้ากระโปรงตัวนอกหรือกางเกงตัวนอกนะคะ จะได้ไม่เห็น อันนี้ก็เป็นการสาธิตให้ดู เพื่อที่ การแยกสีเนี่ยจะ จะช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เนา เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเนา เมื่อเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ เย็บปากกระเป๋านะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าเย็บอัดปากกระเป๋านั่นเองนะคะ ก็คือเย็บอัดกระเป๋านะคะ ความกว้างให้มีความกว้างประมาณ สามมิลนะคะ สองถึงสาม มิล หรือว่า ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก เพื่อให้ ริมปากกระเป๋านั้นมีความคงทนค่ะ ค่ะ ได้ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดึงด้ายเนาออกให้หมดนะคะ สำรวจด้านนอกด้านในได้นาวออกหมดแล้วหรือยัง ค่ะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะวาง ปากกระเป๋านะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่เราใช้ผ้าคนละสีกันนะคะ ก็ให้ นำ ปากกระเป๋ามาวางบริเวณที่จะพับขึ้นไปด้านบน ของขอบเอวนะคะ เราก็จะทำการเย็บตะเข็บ เย็บติดกันนะคะ เพื่อ เอ่อ เป็นการ ซ่อน ตะเข็บให้มันมีลักษณะสีเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้การที่เราใช้ผ้าตัวกระโปรงของมันเลย ถ้าผ้ากระโปรงมันไม่หนามากก็จะช่วยให้ สีนี้นะคะ ไม่ต้อง เย็บตะเข็บหลบหรือว่าใช้ผ้าหลบแต่อย่างใดในขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการ พับ ถุงกระเป๋านะคะทั้งสองด้านเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ ดูตามภาพ รีดพับเข้ามาหนึ่งเซน แล้วก็รีดพับครึ่งขึ้นไปด้านบนนะคะเวลารีดพับครึ่งขึ้นไปนี่ก็ ให้ ให้ถุงกระเป๋านั้น ไปชิดกับขอบเอวด้านบนนะคะด้านที่แหว่งๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็จะทำการ เย็บ ถุงกระเป๋าด้านใต้นะคะทั้งสองด้าน ถ้าทำวิธีนี้นะคะโดยการพับเย็บนะคะเราก็ ไม่ต้องโพ้ง ปากกระเป๋าแต่ถ้าเราไม่ทำวิธีการนี้นะคะเนื่องจากเนื้อผ้ามีน้อยเราก็อาจใช้วิธีการ โพ้ง ถุงกระเป๋าโดยรอบนะคะโดยที่ไม่ต้องทำการรีดพับกลับแบบนี้นะคะก็อาจจะทำการเย็บ ปากถุงกระเป๋าก้นถุงกระเป๋าได้เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการขีดแนวขอบเอวเพื่อที่ว่าจะนำชิ้นนี้ไปเข้ากับ ขอบเอวนะคะ ถ้าเข้าขอบเอวก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะซ่อนเข้าไปข้างใน อันนี้ก็คือภาพด้านหลังนะคะที่ทำ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ชิ้นส่วน กระเป๋าซ่อนที่ขอบเอวนะคะ ค่ะคลิปดีๆแบบนี้นะคะกับ Dr.Nunticha Marnphae ทางช่อง YouTube นัน Dr.Nunticha หนึ่งเก้าสอง Official นะคะมีเรื่องราวในการตัดเย็บดีๆมากมายค่ะวันนี้คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ